สวัสดีครับ ทุกคน <coughs> ช่วงนี้เนี่ยเกมเศรษฐีไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับนะ มันเอื่อยๆอ่ะของดีๆก็ไม่มาสักทีนะครับ รู้สึกว่างมากเลยอ่ะนะครับ แล้วผมก็เห็นเพชรของผมเนี่ยทำไมมันเยอะจังนะครับ รู้สึกแบบ โอ้มันเยอะเกินไปอ่ะอยากระบายออกนะครับ ผมก็เลย หรือว่าเราจะไปแจกเพชรดีนะครับนะ ไปแจกให้คนไทยนะครับ จะได้มีเพชรในการปิดอีเวนต์กันนะครับนะ โดยวิธีการแจกเนี่ยจะง่ายมากนะครับ เพียงแค่ใครเจอผมนะครับ ให้กดส่งอีโมมานะครับ ผมก็จะปล่อยแพ้ไปเลยนะครับ ให้เพชรฟรีๆนะ ในลีกเพชรนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนอินโดหรือว่าไม่น่าใช่คนไทยเนี่ยนะครับ ผมก็จะต่อต้านเต็มที่นะครับ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้นะ แต่ว่าจะต่อต้านนะครับ ไม่ให้เพชรง่ายๆนะครับนะ ซึ่ง EP นี้เนี่ยเป็น EP แรกนะครับ นะ ชื่อรายการก็ยังไม่ได้คิดนะครับ คนน่าจะยังไม่รู้กันนะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมนะครับ จะตั้ง status นะครับ ผมจะตั้งว่า ไทย กดส่งอีโม เท่ากับเพชรฟรีนะครับนะ เวลาลงลีกเพชรเนี่ยฝ่ายตรงข้ามต้องกดเช็คอยู่แล้วนะครับ ถ้าเขาอ่าน status ผม เขาก็จะได้เพชรฟรีครับ ถ้าเขาไม่อ่านก็ แล้วแต่นะครับนะ แล้วแต่นะ เดี๋ยวเราไปดูลีกเพชรกันนะครับ ว่าเป็นแผนที่อะไรนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นแผนที่โลกนะครับ ซึ่งเป็นแผนที่ที่ผมเนี่ยเล่นไม่เก่งเลยนะครับ พูดถึงแผนที่โลกตัวที่เก่งที่สุดก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ ให้ทายซิว่าตัวอะไรนะครับ ยังดูไม่ออกใช่ไหม นี่ครับ ยังไม่ถูกนะครับ นี่ครับ นั่นก็คือมูฮุนนั่นเองนะครับนะ มันเป็นตัวที่เก่งมากนะครับ ในแผนที่โลกนะ แต่ผมไม่มีนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมก็จะเอาคู่อริมันไปนะครับ ก็คือ อยู่ไหนเนี่ย เลอบังนะครับนะ เป็นคู่อรินะครับ ของมูฮุนนะครับนะ Jetpack Double Wing เนี่ยมาใช้แทน Jetpack ธรรมดาได้ไหมครับ คือผมไม่เคยลองนะ ผมไม่รู้ว่า skill มันจะทับหรือเปล่าเมื่อเริ่มต้น turn นะครับ ลองดูครับไม่เสียหายนะ ก่อนที่จะไปดูกันต่อนะครับ ผมขอบอกอะไรนิดหน่อยนะ คือผมเนี่ยเข้าใจ skill ของตัว Jetpack Double Wing ผิดมาตลอดเลยนะครับนะ ถ้าผมพูดอะไรแปลกๆไปเนี่ยไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่าผมเข้าใจผิดอยู่นะครับนะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหลังผมจะรู้ตัวเองนะครับนะ เซตตี้เนี่ยก็จะประมาณนี้ละกันนะครับนะ ซึ่งออฟมันทับกันมั่วซั่วไปหมดนะครับ แต่เราอย่าไปสนใจนะครับนะ ลืมเรื่องชื่อรายการไปเลยนะครับ เราเอาชื่ออะไรดีล่ะ คนมันรวย อย่าผวนนะครับชื่อนี้ผมว่าไม่ดี <laughs> นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยคิดนะครับขี้เกียจคิดนะไปเล่นกันดีกว่านะครับ เราจะเล่นลีกสูงนะลีกต่ำแบบมันถูกไปอ่ะต้องการเสียเพชรนะครับ มามะ ถ้าเจอคนไทยรับไปเลย100เพชรนะครับ แต่ต้องกดส่งอีโมมานะไม่ส่งไม่ให้นะครับ เจอไอรินนะครับเกมแรกนะ โอ้โหคนไทยชัดเจนนะครับคนนี้ ผมรอดูอยู่นะว่าเขาจะส่งอีโมมาหรือเปล่านะครับที่ผมเงียบเนี่ยนะผมนั่งจ้องอยู่ครับ คนนี้เขาไม่ส่งอ่ะ ดังนั้นผมจะต่อต้านเต็มที่นะครับแพ้ชนะไม่สนนะ แต่แบบนี้ผมว่าผมแพ้เถอะนะครับถ้า skill จะออกแบบนี้นะครับนะ อารีฝั่งตรงข้ามเขา bug หรือเปล่าอ่ะ ออกทุก turn นะครับไม่ แพ้ไปเถอะนะครับเกมนี้ผมยอมแล้วครับ ว่าแต่ หมวกป้องกัน เมื่อกี้มันขึ้นมาออกไม่ใช่หรอ แล้วทำไมผมโดนลากอ่ะ ผมต้องยืนอยู่เฉยๆไม่ใช่หรอครับ อะไรอ่ะเกม มหาบั๊กปะเนี่ย นี่มันอะไรครับ ผมไม่เข้าใจเกมนี้มันอะไรกัน แต่เขาก็เป็นคนไทยนะครับก็ถือว่าให้ไปนะครับไม่ซีเรียสนะครับ แต่ผมคาใจเรื่องบั๊กมาก ในลีกเพชรเนี่ยผมได้ยินมานะว่ากดสุ่มหาไม่เคยเจอนะครับแบบนี้ ทั้งๆที่ผมคิดว่าคนเล่นก็น่าจะเยอะนะ แต่หาคนไม่เจอครับ เจอคนไทยปะเนี่ยมองไม่ทันนะครับ เฮ้ยคนนี้ ไม่น่าใช่นะครับ เราลุยครับ ใน EP นี้เนี่ยผมก็ลุ้นนะครับว่าจะมีใครเข้าร่วมไหมนะที่จะส่งอีโมมาให้ผมสักคนหนึ่งนะครับ แต่ไม่ต้องส่งกล้วยมานะส่งกล้วยผมไม่ให้นะครับ ผมจะต่อต้านด้วยนะ แล้วไพ่ผมหายไปไหนครับ เบิ้ล12มา เอาเบิ้ลแบบนี้สิครับ เบิ้ลตั้ง30นะ เบิ้ล2ครับเบิ้ลรัวๆจัดไปแปลลอยฟ้ามา เบิ้ลรัวๆครับ สวยงาม มาตรงนี้ครับ เราทอยเบิ้ล10ครับซึ่ง ไม่ต้องกดคู่ขี้นะครับออเบอร์30เรามี ไม่เป็นไรครับเรามีมุดหลุมนะ ไพ่ขึ้นรัวๆขึ้นผิดที่นะครับ เราซื้อต่อครับ skill พุ่งออกหน่อยครับผมยังไม่เห็นเลยนะ skill พุ่งเนี่ย มันทับแน่เลย มันเงียบไปเลยเห็นปะ เบอร์12ครับ ชื่นใจ โชคดีนะครับที่แปลลอยฟ้าออกนะครับ สวยงาม จะวิกแล้วครับ โอ้โหเกินไปป้า 65% ออกดีไปป้า ตอนที่ผมเล่นมันนะแม่งเงียบกริบนะครับ 65% ตกแลนและตกแลนอีกนะครับไม่ออก วางใต้เท้าสิ วางสิครับ นั่นแหละครับสวยงาม ตอนนี้ เรามีอยู่ วิกไม่ได้อะ12ไปนะครับ เบิ้ลไปก่อนคิดไม่ออกนะครับเบิ้ลไปก่อนนะ12ไปครับเบิ้ลรัวๆนั่นแหละ โอเคครับ อย่าเบิ้ลสวยงาม65อย่าออก มันจะออกทุก turn แบบนี้ไม่ได้ป้าบางทีอ่ะมันเกินไปป้า ผมละโคตรงงเลยครับมันออกดีเกินป้า มุดหลุมมาแป๊กบ้างก็ได้น่าเกลียดเกินอ่ะอันเนี้ย น่าเกลียดไปครับอันนี้จริงๆเกมนี้แพ้อยู่แล้วจริงๆนะครับ นะก็เลยไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ แค่ถ่วงเวลานะ ก็ตามสภาพนะครับ นะต่อต้านไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันอีกสักรอบหนึ่งไหมครับ ผมอยากให้มีคนที่ส่งอีโมมาสักคนหนึ่งอ่ะนะครับ status ผมขึ้นให้ขนาดนั้นน่ะ เฮ้ยหรือแผนที่นี้เขาฮิตตัวนี้กันครับบีฮองลังเหรอ เจอหลายรอบมากนะครับ คนนี้คนไทยนะครับแต่ว่าเขาไม่ส่งอีโมมานะครับ สาเหตุหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้แจกเพชรนะครับผมเหลือบไปเห็นคำว่าครับนะครับ ซึ่ง ผมก็ต้องต่อต้านนะครับนะ12ครับ สวยงาม อ้าวโดนขโมยเมืองนะครับ ไม่เป็นไรนะ12ครับ เน้นเบิ้ลเยอะๆนะครับ ทอย12รัวๆนะครับ โอเค แล้วนี่ผมวางหลุมดำดักตัวเองทำไมเนี่ย มือมันลั่นนะครับ เราก็เบิ้ลไปครับ เราจะเบิ้ลอย่างเดียวไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ12ครับ ออก10ก็โอเคนะครับ ผมกดสุดหลอดทุกเทิร์นนะครับแต่แปลนลอยฟ้าผมหายไปไหน แปลนลอยฟ้าผมไม่ออกเลยครับเหมือนไม่มีตัวตน คิดไม่ออกเบอร์12นะครับ <sighs> คือผมเนี่ยหวังว่าแปลนลอยฟ้ามันจะออกบ้างนะครับ นี่มันเงียบเลยนะครับเหมือนไม่มีตัวตนอยู่ในเกมนี้อีกต่อไปนะครับ ผมต้องเปลี่ยนหมวกนะใส่หมวกกันวิกนะครับ เพราะเขาเน้นเล่นวิกกันนะเท่าที่เห็นนะครับ โอเคออกสักทีนะครับ วาร์ปมา มันต้องยกเว้นค่าผ่านทางแล้วไปที่ไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอ อ๋อยกเว้นอย่างเดียวเหรอครับ นี่เพิ่งรู้เนี่ยยกเว้นอย่างเดียว นี่ผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยเหรอ เขาต้อง ตกตรงนี้นะครับเอาการ์ดผมออกนะ ถอยแป๊กครับโอ้โหไม่แป๊กนะ12ไปครับยาวๆไป ดักก่อนครับ ไม่ให้เล่นง่ายๆนะครับ อะไรอ่ะ นี่ผมแพ้แบบงงๆนะครับ ถ้าผมใส่เซตนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับผมละสงสัยนะ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ เรายังแพ้ได้อีกรอบนึงนะครับ ผมก็เข้าใจผิด มาตั้งนานนะครับไอจี้เจ็ตแพ็กอันใหม่เนี่ยนะครับ เจอตัวเดิมนะครับบีฮองลัง เจอทุกเกมนะครับสงสัยตัวนี้จะเก่งกว่ามูฮุนนะครับ ก็ส่งอีโมเถอะใครก็ได้ตอนนี้ เฮ้ย คนนี้คนอินโดครับไม่ได้ครับเราต้องต่อต้าน แต่เราจะต่อต้านยังไงเนี่ย เหม็นเขียวนะครับ มันมีการป้ายสีนี่ใช่ไหม เหม็นเขียวมากนะครับ เบิ้ลไปครับ เบิ้ลไปครับรัวๆ ขอบคุณมากนะครับ คนนี้ใส่แปนสปริงฮะ วางสี่นั่นแหละครับ เป็น step ที่เห็นได้ทั่วไปนะ เด้งไหม เอายังไงครับ skill warp ครับมามา ไม่ออกเลยนะครับ จี้ใหม่ก็ไม่ออกนะ jetpack อันใหม่อะ โอกาสออก 80 นะครับ ไพ่ก็ไม่ออกนะครับคือไม่เอาอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะครับ เป็นอะไรที่น่าชื่นใจมากนะ โอเค skill พุ่งผมหายไปไหนครับ เบิ้ล2มา ไพ่ขึ้นรัวๆครับ มาตรงนี้ครับ เบิ้ล4เลยแล้วกันนะครับ ยอมโดนขังไป นะครับ ถ้าเขาแก้ไม่ได้ผมก็ชนะนะครับ อย่าเบิ้ลถอยเบี้ยวไป65อย่าออก อย่าออก โอ้โห โอ้โหมุดหลุมด้วยโดนซื้อต่อ เหม็นเขียว ทอย12ไปครับ แปลลอยฟ้ามาสวยงาม ยอมโดนขังอีกรอบหนึ่งครับ เขาเบิ้ล2ไม่ได้หรอก แต่เบิ้ล6แทนนะครับ โดนป้ายสีไปแล้ว1แต่แบบนี้ก็ดีนะ นะครับป้ายไปเลยเพื่อนเต็มที่ ติดเกาะไป สวยงามติดเกาะไปครับ โอ้โห ทำไมแพงแบบนี้ ตอนนี้ผมมีอยู่คู่เดียว12ไปครับ ออกเบิ้ล6ถือว่าโชคดีไปนะครับที่เบิ้ล12ครับเบิ้ลหน่อยเฮ้ย jetpack มา นี่ไงตรงนี้ jetpack สวย โทษทีนะเพื่อน เราให้เพชรนายไม่ได้นะครับ ได้ทุนคืนแล้วนะครับ ถือว่าแบบเราเอาทุนจากคนอินโดครับ มาให้คนไทยนะครับ ขอเจอคนไทยแล้วส่งอีโมมาสักคนได้ไหมครับ โอ้โห คนนี้ ไม่น่าใช่คนไทยอยู่แล้วครับ ดูชื่อก็รู้นะครับ เบิ้ลยาวๆไปครับ สวยงาม ทอยเบิ้ลรัวๆครับ ฝั่งตรงข้าม ไม่มีการวิก จริงจังปะเนี่ย เอาอีกแล้วนะครับ เจอไอรินไมแม่งออกขี้โกงอ่ะ ออกแบบน่าเกลียดอ่ะนะครับ อย่าเบิ้ล ทอยแป๊ก ทอยเบี้ยว ทอยบูด นั่นแหละครับ สวยงาม skill พุ่งมา มันทับ ผมค่อนข้างมั่นใจแล้วว่ามันทับนะครับ แต่ก็ช่างมัน ไพ่ผมหายไปไหนครับ ไม่กันวิกหรอครับ ทอย 2-4 ครับมา แปลนลอยฟ้ามา ถ้าแปลนลอยฟ้ามาชนะเลยครับ เมื่อกี้ เขาเบิ้ลมาแล้วครับ เขาต้องมาซื้อต่อเมืองเรานะ โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่ออกอีกแล้วนะ ถือต่อไปเลยครับ ชิวๆ ขอพุ่งหน่อยมามะ โดนขังนะ skill พุ่งผมเงียบเลยครับ ชื่นใจใช่เลย 12 ไปครับ เบิร์น8ก็ยังดีนะครับ มาตรงนี้ครับ 12 มาปลาฟ้าออกหน่อยครับ ขอร้อง ตอนเนี้ย ขออย่างเดียวครับ ช่วยเบิ้ล แล้วออกหน่อยครับ เรียบร้อยนะครับ เราไม่ให้เพชรนะครับ ตำรวจเหรอ เป็นคนอะไรครับ ใช่คนไทยไหม ถ้าไม่ใช่คนไทยผมจะต่อต้านนะครับ ไหนดูซิ ดูจากชื่อแล้วนะครับ ไม่ใช่แน่นอนนะ เฮ้ยแต่ผมต้องไปเปลี่ยนจี้ก่อนปะ แต่ว่าเบิ้ล3ครั้งแล้วว้ามันดีอ่ะ นั่นแหละครับนะ ไม่ใช่คนไทยนะครับ ติดเกาะไปนะครับ ชื่นใจ เบิ้ล4ครับ เบิ้ล4ไม่เบิ้ลเลยอ่ะ ขอพุ่งได้ไหม จังหวะนี้ผมอยากได้พุ่งมากกว่าครับ สวยงาม เบิ้ล2ครับ ปันเลยฟ้ามา สวยงาม โอ้โห อะไรเนี่ย เบิ้ลไม่ได้หรอกครับ ถอยแป๊ก ถอยแป๊ก สวยงาม ไม่สวยนะครับ ไม่สวยแล้วแบบนี้ skill พุ่ง ไพ่ไม่ออก ชื่นใจ โดนขโมยเมืองอีก ไม่เป็นไรครับ jetpack มา Jetpack ก็คือ jetpack วันยันค่ำนะครับ มาออกอะไรตอนนี้ครับ ตอนที่ไม่มีเงิน <laughs> อะไรเนี่ย 12ไม่เป็นไรครับ นี่โดนดูด status จริงป่ะครับ ทำไมเบิ้ลดีจัง ดูดิ นี่โดนดูด status นะ ติดกรอบไปครับ นั่นแหละ อยู่ในกรอบไปซะ 12ครับ สวยงาม มุดหลุมหรือไม่มุดก็ได้นะครับ ชิวๆ เขามีการวิกไหม มีนะครับ อยู่ในตัวนะ อย่าออกได้ไหมครับหมวดสงกรานต์ อย่าออก โอ้โห ออกเกาะ อย่าเบิ้ลสวยงามครับ แต่แบบนี้ไม่สวยนะครับ แบบนี้ไม่สวยงามเลยนะ ขอบคุณมากนะเพื่อน เราไปตรงไหนดีครับ แต่ผมขอนึกแป๊บจะไปไหน ผมนี่นะเกือบแล้วครับเกือบเล่นพลาดแล้วครับ เหลือบไปเห็นพอดี ผมขอเจอคนไทยหน่อยได้ไหมครับผมพร้อมที่จะแจกเพชรทุกคนนะครับ คนไทยไหมเนี่ย อันนี้คนไทยแน่นอนนะครับ จะอ่าน status ผมไหมเนี่ย จะมีใครอ่าน status ผมบ้างไหมครับ รู้สึกเจ็บปวดนะ12ไปครับ เป็นลอยฟ้าออก สร้างตรงนี้ครับ12ไปครับสวยงามออก10ก็ได้ครับ12ไปครับออฟเบิลออกรัวๆ ไพ่หรือว่าคอนเสิร์ตก็จะออกเนี่ย ไพ่ออกนะครับ คอนเสิร์ตออก แต่ว่าเราได้ warp เอ้า อะไรอ่ะโคตรงงเลยครับ มันคืออะไรอ่ะ คือได้ warp นะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับ แปลกๆนะครับแปลกๆ ใช่เราอยู่ข้างหลังนะครับแต่ว่าเราไปตกเมืองเขาไม่ได้เลยนะ เบิ้ล10ครับ ไม่เบิ้ลนะ ถ้าเลนหน้าเนี่ยมี รองเท้านินจาแผนที่นี้ผมว่าเทพเลยครับ คอนเสิร์ตมันน่ารำคาญมากนะ ตีก็ มีออกก่อนนะ12ไปครับ เน้นเบิ้ลเป็นหลักนะครับตัวนี้ เบิ้ล2ครับ ออก4เหรอชื่นใจมาก เบิ้ล2ครับ ไปละฟ้า ซีด เบิ้ล2ครับ ขอบคุณมากนะครับ เราเล่นแบบเสี่ยงไหมไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ ถือว่าเป็นการ์ดดวงที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็ชนะเฉยเลยนะ แบบงงๆนะครับ คือผมเนี่ยพร้อมที่จะแจกเพชร ขอแค่ส่งอีโมมาให้ผมอะ status ผมก็ขึ้นอยู่ตัวเบลเลอร์เลยครับ คนนี้คนไทย ส่งอีโมมาเถอะขอร้อง ส่งมาอีโม เนี่ย status ก็ขึ้นอยู่เนี่ยกดส่งอีโมมาสิครับ มันยากเหรอไอการส่งอีโมเนี่ยมันยากเหรอครับ โอเค ในที่สุด ก็มีคนส่งอีโมมาให้สักทีนะครับนะ ลองมาตั้งนานนะครับ รู้สึกชื่นใจนะครับที่เขาอ่าน status เรา ที่เขาไม่เมินผมนะครับ รับไปเลยครับนะเพชร เอาไปเลยครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยผมชนะอินโดมาได้หลายรอบเหมือนกันนะครับ เราได้4 win กับ0 win นะ พอรับเพชรปุ๊บ นี่มันเดจาวูปะเนี่ยตัวเลขมันคุ้นๆจังครับ นี่ผมได้เท่าทุนเหรอนะครับ แต่คลิปนี้ผม happy มาก ที่มีคนเข้าใจและส่งกดอีโมมาให้นะครับ นะถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ติดตามใน EP หน้านะครับนะว่าเราจะไปแจกตอนไหนนะครับ ใครที่อยากมาดักอยากได้เพชรฟรีนะครับผมจะเล่นในช่วงประมาณ4 โมงนะครับนะถึง6 โมง เจอปุ๊บส่งอีโมปั๊บได้เพชรฟรีทันทีนะครับ100เพชรนะ ถ้าใครชอบนะครับก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยกดได้นะครับ ปุ่มแดงๆนะครับนะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผมทุกคน